เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีแฟนๆ
One Piece, One Piece.
ที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับในวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของคลื่นลูกใหม่ที่หาญกล้ามาท้าชิงบัลลังก์กับโจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่อย่างสี่จักรพรรดิรุ่นเดอะด้วยนะครับซึ่งต้องเรียกว่าสมกับเป็นเหล่าโจรสลัดแห่งยุคสมัยที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์สมชื่อเพราะว่าระดับแถวหน้าของซูเปอร์โนวานี้เนี่ยก็มายืนถึงจุดนี้กันได้ไวมากๆนะครับจากเดิมที่ท้องทะเลในครึ่งหลังของแกรนด์ไลน์ที่เป็นโลกที่โหดหินอย่างนิวเวิลด์นั้นนะครับถูกปกครองโดยโจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่อย่างสี่จักรพรรดิมาเป็นระยะเวลานานหลายปีบางคนนี่คือเป็น10ปีเลย ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาไม่มีโจรสลัดหน้าไหนที่สามารถสั่นคลอนบัลลังก์หรือท้าทายกับพลังอำนาจของสี่จักรพรรดิได้ขนาดนี้ วันนี้เราจะมาพูดถึงในส่วนของการต่อสู้ระหว่างคลื่นลูกใหม่ไล่เซาะคลื่นลูกเก่ากันนะครับโดยจะเน้นไปที่คู่ของกัปตันคิดและทราฟันกาดีวอเตอร์ลอปะทะบิ๊กมัมที่ผ่านมานะครับ ซึ่งการอธิบายรายละเอียดต่างๆนะครับผมเคยทำคลิปเจาะตื้นเอาไว้แล้วสามารถไปย้อนดูก่อนได้นะครับเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นการพูดคุยกันหลังจบคู่นี้นะครับอ่ะมาต่อกันเลยสิ่งแรกนะครับที่อยากให้ทุกคนลองดูนะครับก็คือตลอดการต่อสู้นะครับจะสังเกตว่าทำไมสี่จักรพรรดิถึงไม่พยายามหลบการโจมตีจากเหล่ารูกี้ที่พยายามโหมกระหน่ำซัดใส่กันมาตูมใหญ่ขนาดนั้น เอาที่บิ๊กมัมเป็นหลักก่อนเลยนะครับเราจะเห็นว่า ในการต่อสู้เนี่ยป้าแกเลือกที่จะตั้งรับทุกการโจมตีของลอกับคิดเลยนะครับด้วยความมั่นใจในร่างกายที่แข็งแกร่งดุจปีศาจโดยกำเนิดบวกกับความหยิ่งในศักดิ์ศรีของตำแหน่งสี่จักรพรรดิแห่งท้องทะเลที่ปกครองน่านน้ำมาเนิ่นนานครับมีน้อยคนนักที่จะกล้ากับป้าแกหรือทำให้แกเลิกลักได้ไม่ว่าการโจมตีของคิดกับลอเนี่ยจะรุนแรงขนาดไหนนะครับป้าแกก็ไม่คิดจะใช้การหลบหลีกนะครับแต่จะใช้การตั้งรับแบบตรงๆนะครับไม่ก็ใช้การโจมตีเข้าปะทะใช้พลังคมดังเช่นคำว่าถ้าฉันหลบการโจมตีนี้ก็เท่ากับฉันกลัวแกนะสิ เหมือนในช่วงตอนแรกนะครับที่ไคโดเนี่ยไม่คิดจะหลบการโจมตีของลูฟี่เลยสักนิดเดียวแต่ว่าใช้การตั้งรับหมัดของลูฟี่ล้วนๆนะครับพร้อมยืนนิ่งแสดงความไม่ยี่หระว่า <laughs> แกกับฉันน่ะมันคนละชั้น การโจมตีสุดแรงเกิดของแกทำอะไรฉันไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว และไคโดก็สวนลูฟี่ซะสลบเหมือดไปแล้วก็ลากเข้าคุกอุด้งไปแบบที่เราเคยเห็นนะครับแต่ทีนี้พอมาในช่วงหลังนะครับตอนสู้ตัดสินกันบนเกาะโอนิงาชิมะนะครับไคโดเนี่ยพี่แกโดนลูฟี่ซัดไปเต็มๆนี่ถึงก็เข่าทรุดก็เลยต้องตั้งใจสู้แบบเต็มที่นะครับไม่มีมายืนเอาหน้ารับหมัดอีกต่อไป อีกทั้งยังแสดงการยอมรับในตัวของลูฟี่ด้วยนะครับว่าเขาคู่ควรและที่ไคโดเนี่ยจะมองเป็นคู่ต่อสู้ แต่ทางด้านของบิ๊กมัมเองนะครับตัวป้าแกด้วยวัยที่แก่กว่าตัวของไคโดเข้าไปอีกร่วม10ปีนะครับคือบิ๊กมัมอายุ68นะครับส่วนไคโดอายุ59อีกทั้งประสบการณ์เนี่ยก็มากกว่านะครับตัวป้าแกเนี่ยยอมรับไคโดแถมยังโฆษณาให้ด้วยแต่คนอื่นๆนี่สิอย่างพวกโจรสลัดหนุ่มๆรุ่นใหม่นะครับคือไม่อยู่ในสายตาป้าแกเลยเว้นแต่ลูฟี่ที่ไปป่วนงานแต่งป้าแกนะครับซัดเหล่าแม่ทัพขนมหวานทำให้ป้าแกเสียหน้าแถมยังสร้างความวินาศสันตโลที่โฮเค้กแบบทำกูแสบจังนะ ป้าเนี่ยก็เลยเจ้าคิดเจ้าแค้นหมวกฟางแต่ก็ไม่ได้มองว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่คู่ควรแต่อย่างใดนะครับพอล่าสุดนั่นป้าแกก็ยังพูดอยู่เลยว่าเอ๊ะทำไมไคโดมันใช้เวลานานจังว่ามันไม่ประกาศชัยชนะสักทีแกแค่เจอกับลูฟี่แค่นั้น แหม่สงสัยต้องให้ป้ามาโดนลูฟี่ซัดด้วยวิชาใหม่นะครับป้าอาจจะมองลูฟี่แบบที่ไคโดมองก็เป็นได้แต่อะ ในส่วนของการต่อสู้ระหว่างบิ๊กมัมกับกัปตันคิดและกัปตันลอเนี่ยก็จะเห็นว่าป้าแกเนี่ยไม่ค่อยแคร์คิดเท่าไหร่นะครับอันนี้แฟนๆคิดอย่าเพิ่งน้อยใจไปเพราะว่าต้องบอกว่าตั้งแต่มีการระเบิดพลังการตื่นของผลปีศาจเนี่ย ทางฝั่งลอนั้นค่อนข้างจะทำป้าแกได้แสบเข้าไส้มากกว่านะครับป้าแกก็เลยจับตามองเพราะว่าการใช้ท่าแอนเนสทีเซียเคลือบดาบต้องสาบคิโคคุของลอเนี่ยคือมันแทงทะลุผ่านตัวป้าแกแล้วก็ไปสร้างความเสียหายใส่ภายในกันแบบเจ็บแสบน่าดูขณะที่ว่าตอนป้าแกโดนช็อกวิลเล่ไปทีแรกนะครับและโดนท่าอสูรแม่เหล็กกระทิงโหดโคตรทรหดของคิดพุ่งเข้าใส่เต็มๆโดนขวิดซะกระเด็นไป แต่พอป้าแกลุกขึ้นมาเนี่ยกลับพูดถึงแต่ลอนะครับว่าโอ้โหโจมตีด้วยคลื่นกระแทกจากภายในยังงั้นเหรอ เล่นเอาฉันซี่โครงแหลกไปด้วยเลยหรือนี่ท่าของทราฟันก้านี่อันตรายไม่เบาเลยแล้วก็สู้ต่อโดยที่ป้าแกก็ใช้การประสานพลังกับโพรมิธีอุสและเฮล่าเข้ากับดาบนโปเลียนนะครับแล้วก็ใช้ท่ากระบี่แสงเมเซอร์เซเบอร์เนี่ยฟันกระทิงเหล็กของคิดทิ้งลงอย่างง่ายๆแต่คิดก็ไม่ได้จ้อยในอะไรนะครับเพราะว่าพลังอันนั้นก็เป็นแค่เศษเหล็กที่คิดสร้างขึ้นมาเฉยๆซึ่งเหตุผลที่ป้าแกไม่ยอมหลบเลี่ยงการโจมตีของเหล่าหนุ่มๆเลยนั่นนะครับป้าแกก็บอกเอาไว้ในตอนที่ 1039 นี้นะครับว่าไอเด็กน้อยเอ๋ยฉันน่ะส่งคนอย่างพวกแกไปนอนก้นทะเลมาแล้วไม่รู้ตั้งกี่ร้อยคน พวกฉันปกครองทะเลนี่มาหลายต่อหลายทศวรรษตั้งแต่สมัยที่พวกแกยังแบแบะปากคานมแม่อยู่เลย แล้วเราก็จะเห็นว่าป้าแกเนี่ยเน้นโหมโจมตีแบบรุนแรงใส่สองหนุ่มแทนนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยคิดกับลอมันจะหลบได้นะครับมันไม่ได้เข้ารับทุกดอกแต่อย่างใดเพราะว่าขนาดโดนแค่บางท่านี่ก็เจ็บจะแย่อยู่แล้วนะครับถ้ามันโดนทุกดอกนี่มันคงไม่ได้มานั่งแอคในตอนจบศึกได้แน่ๆก็จะมีที่ผมรู้สึกว่าโอ้โหใจเขาสู้จัดๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือตอนที่ลอเนี่ยกระโดดขึ้นไปบนตัวบิ๊กมัมแล้วเอาดาบเสียบทะลุตัวบิ๊กมัมนะครับแล้วก็พยายามยืดดาบลงพื้นไปเรื่อยๆให้มันลึกที่สุดนั่นแหละครับระหว่างนั้นคือป้าแกเนี่ยใช้ฮาคิทุบลออยู่นะครับเพราะว่าจะเห็นว่ามือป้านี่ดำเมี่ยมเลย ทุบลอดังอักอักอักนะครับเลือดก็ทะลักออกปากลอแต่ว่ามันก็ทนหน้าดูนะครับแต่แน่นิ่งไปป้าแกก็เห็นว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรวะน่ะมันหมดลมหายใจแล้วเหรอแต่ไม่นะครับยังสามารถทุ่มแรงจิ้มทะลวงข้ามสหัสวรรษป้าแบบเต็มๆจนป้าหล่นลงไปทีนี้ให้สังเกตดูตอนที่กัปตันคิดนะครับใช้ท่าไม้ตายก้นหีบอย่างปืนพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าแดมเน็ตพังนะครับก่อนที่คิดจะยิงเนี่ยบิ๊กมัมก็เห็นชัดถนัดถนีแต่ว่าป้าแกเนี่ยบอกว่าโอ้ยเก่งนักก็มาเลยสิไอ้หนู <laughs> คิดหรือว่าจะโค่นฉันได้ฉันคือบิ๊กมัมนะเว้ยนั่นแหละแล้วป้าแกก็รับกระสุนแบบเต็มๆนะครับโดยไม่ยอมหลบให้มันรู้ซะมั่งว่าใครแน่กว่าแล้วป้าเนี่ยก็ทนได้จริงๆด้วยทนได้ไม่พอนะครับตอนหล่นไปนี่ยังยิ้มอีกนะครับจนกระทั่งในตอนท้ายที่สุดที่ป้าแกโดนลอกดปิดไมค์เนี่ยแล้วก็เรียกลูกน้องให้มาช่วยพาป้าแกขึ้นไปไม่ได้นั่นแหละ บิ๊กมัมถึงจะเริ่มรู้สึกฝากรอยแค้นเอาไว้กับลอและคิดว่าทำกูแสบจังนะ และการต่อสู้ก็จบลงด้วยชัยชนะของคิดและลอนะครับเพราะว่าสามารถหยุดยั้งไม่ให้ป้าแกขึ้นไปขวางการต่อสู้ของไคโดและลูฟี่ได้สำเร็จนั่นเองอย่างที่หลายๆคนทราบนะครับว่าการต่อสู้ครั้งนี้นี่ไม่ได้วัดผลกันที่ว่าใครโค่นใครได้แต่ว่าจุดหมายปลายทางมันคือสิ่งที่พวกเขาลั่นวาจาเอาไว้ก่อนการต่อสู้ต่างหากและจากการที่บิ๊กมัมเสียท่าให้กับกัปตันทั้งสองนี้นะครับคือเสียท่าจริงๆนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีลูกน้องโฮมี่ตัวแสบพาป้าแกบินไปบินมาเนี่ยกว่าบิ๊กมัมจะขึ้นจากหลุมนั้นน่าจะใช้เวลานานอยู่ การที่ป้าแกเสียท่าแบบนี้เนี่ยก็เกิดจากการที่ยึดมั่นในศักดิ์ศรีของสี่จักรพรรดิผู้อยู่เหนือกว่านั่นแหละครับถ้าเป็นการต่อสู้เอาชีวิตหรือสู้ตัดสินกับศัตรูที่ป้าแกยอมรับหรือเกรงกลัวเนี่ยรูปแบบการต่อสู้นี่ก็จะออกมาเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือป้าแกเนี่ยอาจจะเอาเป็นเอาตายมากกว่านี้เยอะแต่ก็ต้องยอมรับว่าป้าแกแกร่งเวอร์เกินจริงๆนะครับเพราะว่าขนาดตั้งใจรับการโจมตีของสองกัปตันตรงๆเนี่ยก็ยังแทบจะทำอะไรป้าแกไม่ได้มากนะครับแกร่งสมกับเป็นบัลลังก์สี่จักรพรรดิจริงๆนะครับคนนี้ทีนี้ขอย้อนกลับมาที่ประโยคถ้าฉันหลบการโจมตีนี่ก็เท่ากับฉันกลัวแกนะสิ ความหยิ่งทะนงในศักดิ์ศรีนี้นะครับมีอยู่ในตัวของสี่จักรพรรดิรุ่นเดอะทุกคนเลยนะครับรวมไปถึงหนวดขาวด้วยแต่ว่าแชงค์เนี่ยในเรื่องคือเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับเป็น แชงคูดเนี่ยเพิ่งขึ้นเป็นจักรพรรดิได้ไม่นานนะครับ6ปีก็เลยยังไม่ถือว่าเป็นรุ่นอาวุโสมากดังนั้นจะขอพูดถึงรุ่นเดอะที่ว่านี่ก็จะมีบิ๊กมัมไคโดแล้วก็หนวดขาวนะครับดูอย่างโจรสลัดหนวดขาวนะครับในศึกสงครามมารีนฟอร์ดตอนที่มีฮอกชายตาเหี่ยวนะครับนักดาบอันดับหนึ่งของโลกต้องการจะวัดฝีมือกับหนวดขาวโดยตัวของเขาบอกว่าจะขอลองดูนะครับว่าฝีมือของเขากับหนวดขาวในตอนนี้เนี่ยมันต่างกันแค่ไหนโดยทำการโจมตีด้วยท่าฟันที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกไปนะครับแต่ว่าหนวดขาวที่เห็นการโจมตีขนาดนั้น กลับนิ่งเฉยแล้วก็ยืนยิ้มนะครับไม่ขยับแม้แต่มิลเดียวจากนั้นหัวหน้าหน่วยที่3อย่างไดมอนด์โจสหรือโจสึนะครับเราก็เข้ามารับการโจมตีของมีฮอคแบบตรงๆนะครับแล้วก็ใช้แรงปะทะสลายการโจมตีไปได้โดยที่ตัวกัปตันอย่างหนวดขาวไม่ได้ออกแรงอะไรเลยสักนิดนะครับ ถ้าสมมุติว่าตอนนั้นโจสไม่กระโดดมาตั้งรับการโจมตีทำหน้าที่คุ้มกันกัปตันนะครับ สิ่งที่หนวดขาวจะทำก็คงจะไม่หลบนะครับแต่ใช้การโจมตีที่เหนือชั้นกว่าเข้าปะทะในฐานะสี่จักรพรรดินั่นเองซึ่งณตอนนั้นเนี่ยเขายังมีฉายาชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกติดไว้บนบ่าอยู่นะครับแถมยุคนั้นเนี่ยคือยุคที่กลุ่มโจรสลัดหนวดขาวยังเป็นกลุ่มโจรสลัดที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกอยู่ด้วยอ้างอิงจากวันพีซเล่มที่24กับ25นะครับแล้วก็ขอเพิ่มเติมที่บอกว่าการโจมตีที่เหนือชั้นกว่านิดนึงนะครับคือในภาคมารีนฟอร์ดนั้นมีบอกอยู่นะครับว่าพลังจากผลกุละกุละของหนวดขาวเนี่ยสามารถทำลายโลกก็ยังได้ดังนั้นถ้าใช้คลื่นกระแทกโจมตีนี่ผมคิดว่าก็น่าจะหักล้างกับการโจมตีของมีฮอคได้นะครับขนาดระดับมีฮอคก็ยังใช้คำว่าจะลองวัดฝีมือกับเขาดูนั่นเองหรือไม่เว้นแม้แต่ตัวมีฮอคเองนะครับในตอนที่สู้กับโซโลที่ภัตตาคารบาลาดิเย่เนี่ยด้วยความที่มีฮอคเนี่ยมีฝีมืออยู่เหนือกว่าโซโลมากมายเหนือขนานับณตอนนั้นนะครับมีฮอคไม่หลบการโจมตีของโซโลเลยนะครับแต่ใช้มีดทำครัวนะครับรับมือแทน <laughs> มีดสั้นมีดสั้นโอเคกลับมาที่พวกรุ่นเดอะต่อนะครับดังนั้นถ้าย้อนไปดูเนี่ยจะเห็นว่าส่วนใหญ่พวกระดับตำนานนี้นะครับเวลาเขาสู้กับคนที่ไม่ใช่รุ่นเดียวกันเนี่ยเขาจะไม่หลบการโจมตีนะครับแต่ว่าจะยืนรับการโจมตีไม่ก็ใช้การเอาพลังเข้าข่มหรือว่าใช้ท่วงท่าการโจมตีของตัวเองเข้าปะทะแทนโดยเขาจะตัดสินใจหลบก็ต่อเมื่อเขาคิดว่าการโจมตีนั้นๆเนี่ยมันอันตรายกับตัวของเขาพอที่จะทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยหลบดีกว่าวะ อันนี้แวะแซวนิดนึงซึ่งไม่เกี่ยวกันนะครับแต่แซวหน่อยคือ อีตอนที่โซโลพุ่งเข้ารับการโจมตีของไคโดกับบิ๊กมัมที่โจมตีเข้ามาพร้อมกันเนี่ยอันนั้นไม่ใช่ว่าโซโลคิดว่าตัวเองเหนือกว่านะครับแต่มันหลบไม่พ้นกันแน่ๆและไอ้พวกที่อยู่ตรงนั้นก็ไม่มีใครหลบการโจมตีนั้นได้แน่นะครับโซโลก็เลยเอาวะกูเนี่ยแหละจะรับแทนทุกคนเองตายเป็นตายพี่แกก็เลยพุ่งเข้าปะทะเลยแถมยังต้านอยู่ด้วยเท่ไปอีกซึ่งปกติพวกรุ่นรุ่นเดียวกันนี้ไม่มีใครเขาทำแบบนั้นนะครับโอเคกลับมาต่อนะครับเรื่องการไม่ยอมหลบการโจมตีแต่ว่าใช้การเข้าปะทะหรือใช้พลังเข้าข่มแทนนี่อันนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ไม่ใช่แค่อยู่ในศักดิ์ศรีของสี่จักรพรรดินะครับเพราะว่าแม้แต่ราชานรกซิลเวอร์เลลี่นะครับก็เป็นเช่นเดียวกันยกตัวอย่างในตอนที่สู้กับพลเรือเอกคิซารุในหมู่เกาะชาบอนดี้นะครับเลลี่เนี่ยก็ไม่หลบการโจมตีของคิซารุนะครับแต่ว่าใช้วิธีการปัดการโจมตีแทนซึ่งในตอนที่สู้กันนะครับทั้งคนดูและคนอ่านเองเราก็มีความรู้สึกว่าขนาดระดับพลเอกมาสู้นะแต่เรายังรู้สึกได้ว่าเลลี่ดูเหนือกว่านะครับซึ่งก็ตามนั้นนะครับจากที่คิซารุพูดแล้วก็วางตัวเนี่ยเหมือนอยู่ต่อหน้าผู้อาวุโสกว่าซึ่งก็อาวุโสกว่ามากอยู่นะครับเพราะว่าลุงคิซารุเนี่ยอายุปาเข้าไป58ปีแล้วแต่ว่าเลลี่เนี่ยอายุ78ปีนะครับแก่กว่ากัน20ปีเลยทีเดียวซึ่งโดยรวมนะครับคือผมรู้สึกว่าความหยิ่งทะนงในศักดิ์ศรีของจักรพรรดินี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนอ่านเนี่ยสัมผัสได้ถึงบารมีและก็ความแข็งแกร่งของตัวละครระดับสูงระดับบิ๊กๆนะครับแบบพวกลุงลุงป้าป้าได้ดีเลยทีเดียวดูอย่างเช่นบิ๊กมัมนะครับถึงแม้ว่าในการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยจะขึ้นตัวหนังสือว่ากัปตันคิดและลอเป็นฝ่ายชนะแต่ว่าพวกเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าบิ๊กมัมดูด้อยกว่า2คนนั้นเลย
ไม่เหรอ ไม่เลย
เป็นการหาทางลงให้กับตัวละครระดับนี้ได้เท่มากๆนะครับสำหรับผมซึ่งในสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะมีในส่วนของลอนะครับที่รู้สึกว่าทำไมเขาอึดจังเลยนะครับบอกจะหมดแรงหมดแรงนี่ไม่หมดสักทีแต่ทีนี้พอนึกย้อนไปภาค NES Lobby นะครับตอนลูฟี่สู้กับล็อบลุจิช่วงท้ายนี่ลูฟี่มันหมดแรงหมดแล้วหมดอีกจนมันนอนหมดแรงแบบแทบกระดิกตัวไม่ได้แล้วนะสติเนี่ยก็เริ่มเลือนลางนะครับแต่พออุซปมายืนแหกปากเรียก
ลูฟี่สู้มันสู้มัน
อ้าวแม่งสปริงตัวขึ้นมารัวหมัดใส่ลุจิแพ้เลยอ้าวจบ แล้วลูฟี่พอชนะเสร็จก็ลงไปนอนหมดแรงนะครับอันนั้นเราก็ผ่านมันมาได้ส่วนอันนี้เนี่ยลอมันยังมีสตินะครับร่างกายก็ขยับได้ดีอยู่แล้วก็ยังใช้ท่าโจมตีได้ตามปกติแค่มันหอบซี่โครงบานไปหน่อยดังนั้นต่อให้เจ้าตัวจะแค่พูดว่าโอ้ก็จะหมดแรงแล้วแต่ทีนี้ถ้ามันมีจังหวะให้ปล่อยท่าได้ขนาดนั้นมันก็ต้องสุดแรงนะครับแล้วค่อยมานั่งแอคหมดแรงทีหลังอะไรแบบนี้ผมก็เลยไม่ได้ติดใจอะไรเลยนะครับเพราะอย่างว่านะครับถ้าเรา10มาตรฐานกับเหล่าตัวละครว่าโอ้โหเหล่าตัวละครรองเอ๋ยพวกแกไม่ใช่ตัวเอก แกไม่มีสิทธิ์มาเก่งขึ้นที่นี่ไม่ว่าจะเวลาผ่านไปขนาดไหนก็ตามห้ามเก่งมันก็ไม่ได้มันใจร้ายไปหน่อยดังนั้นอันนี้เนี่ยน่าจะเคลียร์เรียบร้อยนะครับเหลืออีกคนหนึ่งเนี่ยไฮไลท์เลยเนี่ยก็คือคู่ของลูฟี่กับไคโดนะครับที่เป็นการดวล1ต่อ1อีกต่างหากนะครับอันนี้น่าสนใจมากว่าลูฟี่เนี่ยจะทำยังไงไม่สิต้องบอกว่าอาจารย์โอดะจะทำยังไงนะครับให้ลูฟี่ชนะไคโดได้แบบสมภาคภูมิแล้วก็คนอ่านเนี่ยรับได้รวมถึงหาทางลงให้กับไคโดได้ลงแบบสมศักดิ์ศรีจักรพรรดิด้วยนะครับเพราะว่าบิวมันหนักมากบิวมาราวกับว่ามันเก่งและแกร่งกว่าบิ๊กมัมด้วยซ้ำนะครับอันนั้น2กัปตันต้องรุมกันสุดแรงนะครับกว่าจะดันป้าร่วงลงไปแต่อันนี้เนี่ยเหมือนกติกาจะบังคับให้ชนะน็อกซึ่งที่มันน่าลุ้นได้อยู่เนี่ยเพราะว่าลูฟี่เนี่ยต่อยไคโดเข้าแบบอ้วกแตกอ้วกแตนได้เลยนะครับคือของแรงกันทั้งคู่เพราะมีการปูมาให้ก่อนพอสมควรนะครับดังนั้นลูฟี่จะทำยังไงต่อไปเนี่ยก็ต้องติดตามดูกันนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับขอจบเรื่องราวสั้นๆของ3กัปตันผู้ท้าชิงบัลลังก์จักรพรรดิเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณทุกคนที่ยังอยู่จนถึงจุดๆนี้นะครับแล้วก็กราบขอบคุณทุกคนที่กดติดตามแล้วก็คนที่กดสมัครสมาชิกนะครับเพื่อ support ช่องนี้ตลอดมา เอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสุดท้ายนี้ฝันดีนะครับ